ฉันกลัวว่าบอสจะไม่ชอบฉันแล้ว และเธอก็จะเกลียดฉันแล้ว ที่ฉันไปฟังคนอื่นน่ะ ฉันรู้ว่าตัวเองไม่ควรจะรู้สึกแบบนี้ ฉันพยายามจะไม่คิดอะไรที่มันเป็นแง่ลบนะ ฉันมาที่ญี่ปุ่นกับบอสพวกเราอยู่ด้วยกันที่โรงแรมหรือที่เรียกว่าเรียวกัง เป็นโรงแรมขนาดเล็กสไตล์ย้อนยุค แล้วก็พักอยู่กับหุ้นส่วนที่นี่ ร่วมกับพนักงานอีกหลายสิบคนที่มาด้วยกันด้วย ในวันแรกๆพวกเขาให้เราได้เที่ยวตามอิสระกันก่อน แล้วก็ช่วงเย็นจะเป็นช่วงนัดประชุมกัน และฉันก็ได้เวิร์กช็อปทำงานที่นี่ ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆมากมายด้วย ตอนที่ไปเที่ยวด้วยกันที่สวนสาธารณะแล้วก็เดินดูสวนดอกซากุระที่ญี่ปุ่น ฉันรู้สึกสดชื่นขึ้นนิดหน่อย แต่ว่าพอเรื่องครั้งนั้นทำให้ฉันไม่กล้าจะเข้าใกล้บอสเลย ฉันก็เลยแอบเดินอยู่ห่างๆ คอยดูบอสถ่ายรูป สิ่งแวดล้อมรอบกายในประเทศญี่ปุ่นมันช่างสวยงามเหมือนกับอยู่บนสวรรค์เลย ฉันพยายามลืมความเครียด แต่สิ่งเดียวที่ทำให้ฉันไม่สนุกเอาซะเลยก็เพราะว่าฉันไม่กล้าจะพูดกับบอสเหมือนยังเคยอ่ะ และในจังหวะที่ทุกคนกำลังนั่งเล่นกันอยู่ในสวนซากุระริมทาง ฉันก็เดินเข้าไปมองบอสที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ ฉันอยากจะชวนบอสคุย ฉันอยากจะรู้ว่าบอสรู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาเที่ยวในสถานที่สวยงามแบบนี้ บอสคะ หนูขอโทษนะคะ เรื่องวันนั้นนะคะ ฉันตัดสินใจพูดออกไป หนูขอโทษนะคะ บอสอย่าโกรธหนูนะคะ ฉันไม่ได้โกรธอะไรเธอหรอก ใครจะโกรธเธอ เธอคิดว่าฉันโกรธอย่างนั้นเหรอกับเรื่องแค่นั้นน่ะ ก็หนูไปรบกวนเวลาบอสวันนั้นนะคะ ฉันไม่ได้คิดอะไรเรื่องนั้นแล้วล่ะ ช่างมันเถอะ ฉันไม่ได้ใส่ใจเรื่องนั้นหรอก แล้วเธอสงสัยอะไรเกี่ยวกับตัวฉันอีกไหมล่ะ ตอนนี้ไม่ได้อยู่ในเวลางานนะ เรามาเที่ยวกันสักพัก เธออยากจะพูดอะไรก็พูดได้ตอนเนี้ย ค่ะ หนูไม่มีอะไรจะถามบอสหรอกค่ะ ฉันไม่กล้าจะคุยอะไรเพราะกลัวว่าเธอจะโกรธแล้วก็วีนฉันอีก และบอสก็นั่งมองดอกซากุระที่สวยงามบนต้นไม้ และเธอก็พูดกับฉัน เธอเล่าเรื่องให้ฉันฟัง ฉันเคยอาศัยอยู่ที่ญี่ปุ่นมาก่อน ฉันเคยมาเรียนแลกเปลี่ยนที่นี่ เป็นนักศึกษา ได้เห็นดอกซากุระในฤดูใบไม้ผลิเป็นประจำเลยนะ เมื่อก่อนฉันมีเพื่อนเป็นคนญี่ปุ่นด้วย เขาก็หน้าตาคล้ายกับเธอนั่นแหละ ไร้เดียงสา ยังเด็ก แล้วก็เชื่อคนง่าย เพื่อนเก่าของบอสเหรอคะ ใช่ เธอเป็นคนที่น่ารักจริงๆเลยนะ เป็นคนญี่ปุ่น
แล้วตอนนี้เพื่อนเก่าของบอส เขาอยู่ที่โตเกียวด้วยหรือเปล่าคะ ฉันอยากรู้เพราะว่าตอนที่บอสพูดถึงเพื่อนคนนั้นเธอยิ้มไปด้วย ฉันอยากรู้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างบอสกับเพื่อนเก่าเป็นยังไง ฉันอดเจ็บในใจไม่ได้ บอสบอกว่าบอสยังโสดนี่นะ แต่ฉันก็อยากจะรู้รสนิยมของบอสด้วยนะ
เพื่อนคนนั้นเขาไม่อยู่ที่นี่แล้วล่ะ
เขาย้ายไปต่างประเทศแล้วเหรอคะบอส หนูขอโทษที่ถามเรื่องส่วนตัวนะคะ
ถามได้ช่วงนี้ไม่ได้อยู่ในเวลางานฉัน เพื่อนคนนั้นเขาไม่ได้ไปไหนหรอกนะ แต่ว่าเขา เขาจากไปแล้วแหละ เขาเสียแล้ว
เขาเสียแล้วเหรอคะ
ใช่ เขาฆ่าตัวตายน่ะ เรื่องมันนานมาแล้วล่ะ ที่ญี่ปุ่นเนี่ยมีคนฆ่าตัวตายเยอะมากเลยนะ เธอรู้ไหม โดยเฉพาะในเมืองหลวงแห่งนี้เนี่ย เพราะว่าประเทศเนี้ยคนเครียดเยอะ คนที่อยู่ในเมืองใหญ่ การทำงานก็กดดัน ถ้าเราทำพลาด หรือว่าทำแย่ลงกว่าเดิม สังคมรอบข้างก็จะพิพากษาเรา หรือเขี่ยเราออกไป จากห่วงโซ่อาหาร ทุกอย่างมันกดดันมาก มันเครียดมากเลยนะ การทำงานที่นี่น่ะ การเป็นผู้หญิงน่ะ ถ้าจะประสบความสำเร็จอยู่ที่นี่แทบเป็นไปไม่ได้ในเรื่องหน้าที่การงาน แต่ก็มีคนที่ทำได้เหมือนกัน แต่ก็น้อยมาก มันเป็นสังคมที่ผู้ชายมีอำนาจน่ะ ผู้หญิงทำงานได้ไม่นานก็ต้องถูกบีบบังคับให้ออกจากบริษัท เพื่อนฉันเขาเครียดมาก เขาถูกกดดันให้แต่งงาน เขาไม่อยากแต่งงาน และเขาก็ถูกสังคมไม่ยอมรับในสิ่งที่เขาเป็นน่ะนะ เขาก็เลยตัดสินใจผูกคอตายที่อพาร์ตเมนต์ของตัวเอง ตอนที่ฉันรู้ข่าวน่ะฉันไม่ได้บินมาหาเขาเลย แต่ฉันมาทีหลังในงานศพ มันเป็นเรื่องน่าเศร้าจริงๆ
ฉันฟังเรื่องที่บอสเล่าถึงเพื่อน ฉันพูดไม่ออกอะไรแล้ว บอสดูเศร้าแต่ก็มีรอยยิ้มอยู่ที่ริมฝีปาก เธอคงนึกถึงอดีตที่เคยได้เดินเล่นอยู่กับเพื่อนของเธอที่นี่สินะ หัวใจของฉันมันล่องลอยออกไปกับเรื่องเศร้าของบอสที่เล่าให้ฟัง ฉันเคยคิดว่าฉันอยากมาทำงานที่ญี่ปุ่นนะ เพราะเงินเดือนมันสูงดี แต่ตอนนี้ความคิดของฉันก็เปลี่ยนไป ฉันไม่อยากจะอยู่ห่างบอสเลยเวลาที่เธอดูเศร้า ฉันอยากจะคอยดูว่าบอสเป็นยังไง มีความสุขดีหรือเปล่า ในวันนั้น พวกเราได้ไปเที่ยวกัน แล้วก็ตอนที่กลับมาเข้าประชุมในตอนเย็น ทางหุ้นส่วนให้ผู้หญิงในบริษัท แล้วก็บอสได้สวมชุดกิโมโนที่เป็นชุดพื้นเมืองของญี่ปุ่นด้วย เพื่อจะนั่งดื่มสาเกด้วยกัน เราไม่มีสิทธิ์จะปฏิเสธธรรมเนียมของที่นี่ ทุกคนจะต้องดื่มสาเกในเย็นนี้ ฉันสวมชุดกิโมโน แล้วก็บอสก็ใส่ชุดกิโมโนที่สวยงาม และมีราคาแพงที่สุด บอสเดินออกมานั่ง ข้างกับหุ้นส่วนพวกผู้ชาย และมีชายญี่ปุ่นอยู่เต็มไปหมด พวกเขาเป็นระดับท็อป รวมถึงมีประธานบริษัทของที่นี่ด้วย ฉันเห็นบอสนั่งอย่างงามสง่า ฉันชื่นชมความสวยของบอสจริงๆที่สะกดทุกสายตา แต่ว่าพอที่ฉันใส่เสื้อผ้าแบบนี้ฉันก็รู้สึกเลยว่ามันอึดอัดเหลือเกิน เสื้อผ้าพวกนี้ถึงจะสวยงามราวกับดอกไม้ก็จริงนะ แต่ตอนที่ผู้หญิงต้องใส่เสื้อผ้าแบบนี้แล้ว ดูเหมือนจะเป็นของเล่นของผู้ชายยังไงก็ไม่รู้ ฉันคงคิดมากไปเองไม่ใช่อย่างนั้นหรอก แต่ทุกคนที่มองบอส ก็มองจากเปลือกนอกของบอสด้วย ฉันอยากรู้ว่าข้างในบอสเป็นยังไง นอกจากความเศร้าที่บอสเปิดเผยให้ฉันฟัง ฉันอยากจะรู้จักเธอให้มากกว่านี้ ฉันต้องเรียนรู้อะไรหลายๆอย่างจากตัวบอสเลย บอสคะวันนี้บอสสวยมากเลยนะคะ ฉันชื่นชมเธอ
เธอเองก็สวยเหมือนกัน พัด เธอเหมาะกับชุดนี้นะ สีชมพูเหมาะกับเธอ วันนี้เธอไม่ต้องดื่มเยอะก็ได้นะ ฉันรู้ว่าเธอเครียดเรื่องงาน แต่เธอต้องพูดคุยกับคนที่นี่ มันเป็นธรรมเนียมที่ทุกคนต้องดื่มสาเก ถ้าไม่ดื่มจะถือว่าเสียมารยาท ถ้าเธอดื่มไม่ไหวฉันจะดื่มให้เธอเอง ฉันรู้ว่าเธอเป็นคนที่เมาและจะไม่รู้เรื่องใช่ไหมล่ะ เธอเคยบอกฉัน เธอไม่จำเป็นต้องดื่มถ้าเธอไม่อยากดื่มนะ
หนูไม่ชอบดื่มสาเกหรอกค่ะบอส ขอบคุณนะคะ แต่ว่าบอสไม่ต้องมาดื่มแทนหนูหรอกค่ะ หนูจะพยายามอดทนนะคะ หนูก็อยากจะคอแข็งขึ้นเหมือนกันค่ะบอส เขาบอกว่าถ้าดื่มบ่อยๆแล้วเราจะชินนะคะ หนูจะหัดดื่มให้มากกว่านี้นะคะ บอสไม่ต้องดื่มแทนหนูเลยค่ะ
ฉันเป็นห่วงบอสต่างหาก เพราะว่าทุกคนพยายามจะรินเหล้าสาเกให้กับบอสแก้วแล้วแก้วเล่า ฉันกลัวว่าจะมีคนพยายามมอมบอสด้วยเนี่ยเพื่อที่จะล้วงความลับของบริษัท แต่ก็ดูเหมือนบอสจะไม่เบาง่ายๆ คืนนั้นฉันรอดตัวไปเพราะว่าฉันแค่มีอาการมึนหัว แต่ฉันยังประคองสติตัวเองได้อยู่ ฉันพยายามหลีกเลี่ยงที่จะกินอย่างอื่น โดยไม่ดื่มเหล้านะนะ แต่ว่าอีกคืนนึงต่อมาที่พวกเราได้พบกับประธานใหญ่ของบริษัท เขาก็พาเราไปยังร้านสาเกในตอกแห่งหนึ่งที่เป็นร้านสไตล์ต่างไป คราวนี้ไม่ใช่ที่ประชุมแต่ว่าทุกคนบอกว่ามาสังสรรค์กัน อยากจะเปิดอกคุยกันอย่างใกล้ชิด และอยากให้ทุกคนรู้สึกเหมือนเป็นระบบครอบครัว ฉันไม่ค่อยจะชอบคำนี้เลยคำว่าครอบครัวเนี่ย รุ่นพี่รุ่นน้องมากันเต็มไปหมด ในบริษัทและหุ้นส่วนญี่ปุ่นก็มาเยอะ ทุกคนดื่มเหล้ากันอย่างกับกินน้ำเลย และฉันก็เห็นทุกคนรินเหล้าให้กับบอสเยอะมาก ประธานบริษัทญี่ปุ่น หุ้นส่วนของบอส ต่างพยายามให้บอสดื่มให้มากที่สุด ดูเหมือนว่าพวกเขาอยากจะมอมบอส เพราะอยากจะล้วงความลับของสินค้าตัวใหม่สินะ ฉันกังวลว่าจะมีศัตรูของเราแอบแฝงมาที่นี่หรือเปล่า คู่แข่งทางการตลาดน่ะ ฉันแย่งแก้วเหล้าจากบอสหลายแก้ว ฉันขอดื่มเองนะคะ ฉันบอกกับทุกคน คืนนี้หัวหน้าของฉันดื่มเยอะมากแล้วค่ะ ต่อไปช่วยรินให้ฉันด้วยนะคะ ฉันบอกพวกญี่ปุ่นไปแบบนั้นเป็นภาษาญี่ปุ่น เพราะว่าฉันไม่อยากให้บอสต้องดื่มเยอะไปมากกว่านี้ ฉันกลัวเธอจะเมาน่ะ ฉันอยากจะดื่มแทนบอส ฉันเป็นห่วงเธอ ฉันกลัวว่ามันจะเกิดเรื่องแย่ๆขึ้นถ้าเกิดว่าบอสดื่มมากเกินไป ฉันไม่อยากให้ความลับของบริษัทรั่วไหล แม้ว่าบอสจะทำเป็นนิ่งอยู่ แต่ฉันก็รู้ว่าหน้าเธอแดงไปหมด และตัวเธอก็แดงด้วย บอสพยายามจะดื่มสาเกแทนฉัน ฉันก็เลยแย่งแก้วเหล้าพวกนั้นมา และดื่มเองซะเลย พัดเธอทำอะไรเนี่ยพอได้แล้ว เธอไม่ต้องมาดื่มแทนฉันเลยนะ ฉันดื่มเอง ไม่เอาอะค่ะบอส ขอหนูเถอะนะคะ ให้หนูช่วยเถอะนะคะบอส หนูเป็นห่วงบอสนะคะ บอสดื่มมากเกินไปมันจะไม่ดีนะคะ ฉันพยายามทำเป็นเก่งและทำตัวให้เป็นผู้ใหญ่มากที่สุด ฉันอยากให้บอสรู้ว่าฉันอยากจะขอโทษเรื่องที่แล้วมา ฉันอยากจะดื่มเหล้าทุกหยดแทนบอส เพื่อไม่ให้เธอเมาน่ะ ฉันกลัวว่าผู้ชายพวกนี้จะทำไม่ดีกับบอส ถ้าเกิดเรื่องแย่ขึ้น ฉันก็เลยดื่มสาเกพวกนั้น ดื่มคนเดียวเลย บอสมองหน้าฉันเธอดูไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่
และก็เป็นอย่างที่ฉันรู้เลยเพราะว่าภาพมันตัดอีกแล้ว คราวนี้ฉันเมาไม่รู้เรื่อง ฉันขึ้นมาที่โรงแรมใช่ไหม เหมือนจะเป็นอย่างนั้น ทุกคนสนุกกัน พนักงานมากมายหลายสิบคนขึ้นมาพร้อมฉัน ฉันเมาเรี่ยราดอยู่ที่โรงแรมกว่าจะถึงห้องน่ะ ฉันได้พักห้องนี้คนเดียวด้วย แต่ฉันไม่รู้ว่าใครอีกคนเข้ามาส่งฉันที่ห้อง ฉัน ฉันมึนหัวและฉันก็ปวดหัวไปหมด ฉันไม่รู้ตัวว่าฉันทำอะไรลงไปอ่ะ ใครคนนั้นพาฉันเข้าไปที่เตียง ฉันคิดว่าคงไม่ใช่บอสทิปหรอก เพราะว่าบอสน่าจะยังนั่งคุยเรื่องงานอยู่กับหุ้นส่วน ฉันว่าคงไม่ใช่นะ ฉันมองไปที่ฟูกนอนนั้น ฟูกนอนเป็นฟูกสไตล์ญี่ปุ่นที่ตั้งบนพื้นเสื่อ ฉันเห็นผู้หญิงคนนั้นนั่งลง นั่งลงตรงนั้น ฉันรู้สึกกลิ่นแอลกอฮอล์และสาเกมันแรงมาก ฉันเริ่มจะมีอารมณ์แบบนี้อีกแล้ว อารมณ์ที่ ฉันหยุดยั้งตัวเองไม่ได้ ในที่สุด พวกเราก็ทำเรื่องแบบนั้นอีกครั้ง ในเรียวกังของโรงแรมที่ญี่ปุ่นแห่งนี้ ฉันไม่ได้มีสติอะไร ฉันรู้สึกว่ามันเหมือนกับความฝัน หรือว่าบางทีฉันกำลังฝันอยู่ ใช่ ฉันคงฝันอยู่จริงๆนะ เพราะว่าฉันนอนพักห้องนี้คนเดียว และฉันก็เป็นคนเดียวที่มีกุญแจห้อง ใครจะเข้ามาได้ล่ะ ไม่จริงอ่ะ ฉันอยู่คนเดียว ฉันอยู่คนเดียวแต่ว่าฉันฝัน ฉันฝันเหมือนจริงมาก ฉันฝันว่าใครคนนั้นเป็นบอสด้วย ทำไมฉันฝันเรื่องน่าเกลียดแบบนี้กับบอสของตัวเองนะ ฉันฝันว่าฉันมีอะไรกับบอส อย่างร้อนแรงเลย ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าตัวเองรู้สึกดีขนาดนี้ได้ เพราะว่าเป็นบอสน่ะ มันเป็นฝันดีมาก ฉันไม่อยากจะตื่น ฉันฝันว่าตัวเองมีอะไรกับบอสจนเกือบจะเช้าเลย ฉันฝันเรื่องน่าเกลียดและฉันก็คิดเรื่องทะลึ่งกับเธอจริงๆ ทำไมฉันถึงคิดแบบนี้นะ ในวันต่อมาที่ฉันเมายังไม่ส่าง ฉันเลยนอนซมอยู่ที่ห้อง ฉันไม่กล้าลุกออกมา ฉันนอนแก้ผ้าด้วยน่ะ ฉันไม่รู้ทำไมแต่ว่าเมื่อคืนฉันฝัน ว่าฉันมีอะไรกับใครบางคนที่เหมือนบอสน่ะ ฉันอยู่ในห้องคนเดียวไม่มีใคร ช่างเป็นฝันที่ดีจริงๆ ฉันอายตัวเองที่ฉันรู้สึกดีขนาดนี้กับบอส นี่ฉันอยากจะมีอะไรกับบอสเหรอเนี่ย บ้าจริง มันเกิดขึ้นได้ยังไงเนี่ย ฉันคิดเรื่องแบบนี้ได้ยังไงกัน ในหลายวันต่อมาที่พวกเราเวิร์กช็อปกันที่ญี่ปุ่น ฉันก็ได้ทำงานมากมายและฝึกประสบการณ์ที่หลากหลาย ได้เรียนรู้จากรุ่นพี่ที่นี่ และทุกคนก็เวิร์กช็อปด้วยกัน มีทั้งเรื่องสนุก เรื่องเครียด เรื่องที่ฉันต้องพัฒนาและถูกกดดัน ฉันพัฒนาไอเดียมาได้ จนกระทั่ง ใกล้ถึงวันที่จะต้องกลับประเทศไทยแล้ว ก็เป็นวันที่เราได้หยุดงานหนึ่งวัน เพื่อให้ทุกคนได้ไปเที่ยวและซื้อของฝากที่จะกลับไปยังไทยฉันมาอยู่ที่ร้านของฝากกับบอส แล้วก็เพื่อนๆทุกคน ฉันยืนอยู่ใกล้ๆบอส เมื่อคืนฉันไม่ได้ดื่ม หลังจากที่ฉันเมาหนักคืนนั้น ฉันก็ไม่กล้าดื่มอีกเลย เพราะว่าฉันกลัวฉันจะฝันแบบนั้นอีก ฉันหยุดคิดเรื่องความฝันนั้นไม่ได้จริงๆ สัมผัสมันเหมือนจริงจัง ฉันมองหน้าบอสแล้วฉันก็หน้าแดง ฉันไม่ค่อยกล้าอยู่ใกล้ๆบอสสักเท่าไหร่ เพราะฉันรู้ความคิดของตัวเองแล้วว่าฉันคิดลึกอะไรกับบอสตัวเองอยู่
พัด หมู่นี้เธอทำไมเดินห่างฉันจังล่ะ เธอซื้อขนมอะไรอ่ะ ฉันฝากให้เธอซื้อด้วยก็แล้วกันนะ เอาขนมทุกอย่างเลยที่เป็นขนมพื้นเมืองนะฉันชอบ พวกโมจิอะไรนั่นนะเอากลับไปด้วยไดฟุกุนะ
ค่ะบอส เดี๋ยวหนูซื้อให้นะคะ เดี๋ยวหนูจะช่วยบอสขนของฝากและขนมค่ะ
เธอยังไม่ได้ตอบฉันเลยว่าทำไมเธอชอบเดินห่างฉันพักหลังๆมาเนี้ย เวิร์กช็อปสนุกไหม เธอชอบหรือเปล่าถ้าคราวหลังมากับฉันอีกเอาไหมล่ะ
ก็สนุกนะคะบอส หนูได้เรียนรู้อะไรเยอะขึ้นมากเลยอะค่ะบอส ขอบคุณนะคะที่บอสให้โอกาสหนูขนาดนี้ค่ะ
แล้วทำไมเธอเดินห่างฉันบ่อยจัง
เออคือว่า
เธอไม่ชอบอะไรเหรอ ฉันทำอะไรไม่ถูกใจเธออย่างนั้นเหรอ
เปล่าค่ะบอส แต่ว่า อืม ไม่มีอะไรหรอกค่ะบอส วันก่อนตอนที่หนูเมาอะค่ะ หนูแค่ฝันแปลกๆอะค่ะ คือหนูมึนหัวนิดนึงอะค่ะบอส หนูพักนี้หนูชอบฝันแปลกๆอยู่เรื่อยเลยอะค่ะ หนูว่าไม่มีอะไรหรอกค่ะ เดี๋ยวหนูจะซื้อขนมให้นะคะ
เธอดูหน้าแดงจังนะ เธอไม่สบายหรือเปล่า
เปล่าค่ะ หนูไม่ได้เป็นอะไรค่ะบอส ฉันหลบตาบอสเลย ฉันกลัวว่าบอสจะรู้ ฉันไม่อยากให้บอสรู้ความลับของฉัน สิ่งที่ฉันคิดกับบอสน่ะ ฉันไม่อยากให้เธอรู้จริงๆ